ทุกคนไหนมีใครชอบกินลูกอมหรือลูกขวาดกันบ้าง นี่จะบอกว่าอย่ากินลูกขวาดก่อนนอนนะ ไม่งั้นเนี่ยหมอฟันโรคจิตคนนี้จะมาเลาะฟันออกทั้งปาก ใครที่ชอบกินลูกอมนะ ต้องดูเรื่องนี้เลย วันนี้เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังกินลูกขวาดอยู่บนที่นอนเธอ แต่แล้วจู่ๆเนี่ยเธอก็รู้สึกว่ามีใครเหมือนจ้องเธออยู่ แล้วต่อมาเพื่อนเธอเนี่ยก็ได้เข้ามาแล้วเล่าตำนานพื้นบ้านให้เธอฟังว่า ถ้าใครที่กินลูกขวาดก่อนเข้านอนหมอฟันโรคจิตจะมาถอนฟันเธอ เธอก็บอกว่าเธอเนี่ยรู้แล้ว แต่ว่าเออเธอก็ไม่เสี่ยงกินหรอกนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไอ้เพื่อนคนเนี้ยมันท้าทายเว้ยทุกคน ดันไปหยิบลูกขวาดเนี่ยแล้วก็ไปนอนกินในห้องของตัวเอง ท้าทายไหมล่ะ เพื่อนสาวเนี่ยก็บอกว่าเออถ้าทำแบบนี้ก็ขอให้เธอโชคดีแล้วกัน แต่แล้วยังไงรู้ป่ะ ในขณะที่เธอกำลังกินลูกขวาดอยู่เนี่ยกำลังกินอย่างอร่อยอร่อย ใครจะไปรู้ว่ามันจะมาจริงๆ จู่ๆเนี่ยก็มีสายรัดเนี่ยโผล่ออกมารัดตัวเธอเว้ยทุกคน แล้วหมอฟันโรคจิตเนี่ยก็โผล่ออกมาแล้วก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่งแล้วก็บอกว่าขอดูฟันเธอหน่อย แล้วก็เลาะฟันเธอออกทีละซี่ทีละซี่พอเพื่อนเข้ามาเห็นเนี่ยเธอก็ได้ตุยเย่ไปแล้วจ้ะ โดยแบบสภาพตุยเย่แบบฟันหมดปากอะใครที่ชอบเรื่องราวแบบเนี้ยกดหัวใจแล้วกดติดตามไว้นะ เรื่องหน้าจะเป็นเรื่องหลอนอะไรกดติดตามไว้เลยห้ามพลาดบ๊ายบาย